สวัสดีค่ะ ชื่อนันทิชาสร้อยศรีเป็นแม่บ้านม.1100 สหค่ายพ่อขุนผาเมืองค่ะ ก็ได้เป็นรูมาตอยด์ให้ปวดเนื้อปวดตัวปวดตามข้อปวดมากๆ หายาที่ไหนกินก็ไม่หาย ทรมานมากๆ ปวดขึ้นมาอยากเอามีดกรีดเลย มันปวด พอมีน้องเขาไม่แนะนำก็มียาตัวนี้ก็เลยเอามากิน ก็รู้สึกว่าอาการนี่ดีขึ้นเรื่อยๆดีมากๆ แถมตัวเองยังเป็นไทรอยด์อีก ไทรอยด์นี่ก็อาการไม่ดี พอมากินตัวนี้รู้สึกว่าอาการดี ตื่นเช้ามาก็สมองก็โปร่ง แต่ก่อนนี้หลังที่เป็นอยู่เนี่ยจะหลงหลงลืมลืม เอาอะไรวางไว้ที่ไหนก็ลืม พอมากินตัวนี้น้องเขาแนะนำกินตัวนี้รู้สึกว่าดีมากๆ น้ำหนักขึ้นบ่อย ไปหาหมอ น้ำหนักลดลดขึ้นขึ้น พอมากินตัวนี้ก็อยู่ตัว อันดับแรกที่เป็นเนี่ยคือปวดตามข้อปวดมากๆ เป็นตามเข่าเป็นตามข้อนิ้วมือ มันจะเป็นไตขึ้นแข็งๆ ก็เลยมานั่ง บ้านเพื่อนมีคนแนะว่า เอ๊ะเขามียาตัวนี้ลองดูไหมไอเราก็ความที่อยากหายก็เลยลองว่า เป็นยังไงยังไงมั่งอยากรู้ มีน้องเขาก็แนะนำ ก็เลยมาทานกินดู ก็รู้สึกว่ากินก็โอเค ผลที่เป็นนี่ก็ พอไปหาหมอ ที่แรกหมอก็ให้ยามากิน ก็ไม่ไปหน้ามาหลังไม่ดีขึ้น พอกินเข้าไปเขาก็หาย ไม่ปวด ทุกวันนี้ไม่ปวดอยู่อย่างสบายเลย ทุกวันนี้พอมาเจอยาตัวนี้แม้กระทั่งไทรอยด์แม้กระทั่งรูมาตอยด์เนี่ย ไม่พูดถึงไม่มีคำว่าพูดถึงอีก หมอเขาบอกว่า สบายดีไม่เป็นไรเลย ผลเลือดก็ดีมากๆ ขอขอบคุณยาตัวนี้มากๆที่มาโปรดเนาะก็เจอพวกน้องๆที่เป็นก็แนะนำให้มากินตัวนี้ว่า เนี่ยพี่กินเข้าไปแล้วรู้สึกอย่างนี้นะ พวกลูกทั้งครอบครัวคือกินกัน กินยาตัวนี้ค่ะ ขอขอบคุณโดกุดามิเนี่ยมากๆเลย ถ้าไม่ได้ตัวนี้ช่วยนี่ไม่รู้จะเป็นยังไง